สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณกันต่อ <coughs> เหลือธาตุเดียวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก เราจะมาอัปเดตความสัมพันธ์ของคุณ ความรักความสัมพันธ์ การงานการเงินของคุณ สิบหกถึงสามสิบ กันยานี้จะเป็นเช่นไรนะคะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตก เป็นการดูดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือหน้าหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้เดี๋ยวการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไร ทั้งนั้นกับชีวิตของคุณมันคือ general reading ดวงทั่วๆไปนะจ๊ะ โดยเป็นบันเทิง โดยเป็นไกด์ไลน์ โดยเป็นขำๆ ดูเพราะว่าไม่มีอะไรดูได้หมดได้หมดดูไปเถอะอาจารย์เอาพลังงานบวกๆมาให้ อ่ะ ขอเปิดไพ่ของคุณก่อนว่าชีวิตของคุณใน ในช่วงระยะเวลาสั้นๆนี้จะเกิดอะไรกับคุณบ้างนะจ๊ะน้ำกรกฎมีนพฤศจิกอืม ไพ่ใบแรกของคุณเป็นสองเหรียญเลยสองเหรียญ อ่ะในเรื่องของการเงินก่อนนะ เดี๋ยวอาจารย์วางไพ่หมดก่อนเนาะ โอเค อ่ะในเรื่องของการเงินก่อน ในเรื่องของการงานการเงิน ในเรื่องของการเงินระมัดระวังการเงินที่ ที่ มีคนมาขอยืมเงินก็ได้ มีคนมาขอยืมเงิน หรือว่าคุณเป็นคนใจดีอ่ะพ่อแม่พี่น้องเป็นอะไรก็แล้วแต่ก็จะอยากช่วยเหลือเกื้อกูล แต่เงินตัวเองน่ะ เข้าซ้ายออกขวานะ เข้าเข้ามาแล้วก็ออกค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างเยอะ นะคะ มีภาระที่ต้องรับผิดชอบเยอะ ระมัดระวังเรื่องของการเงิน การวางแผนการแบบใช้เงินให้ดีๆหน่อย เพราะว่า บางทีคุณในความคิดของคุณมันอาจจะไม่พอหรือเงินที่รออยู่ก็ยังจะไม่ได้ แต่ฐานะก็ค่อนข้างดีแหละ แต่เงินที่มันจะได้มันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะ การงานดีอยู่ค่ะ การงานมีเก้าถ้วยเลย The Chariot การงานยังคงต้องเหนื่อย ยังคงต้องเดินทาง ยังคงต้องถ้าทำงานกับ ทำงานกับต่างชาติดีนะ ทำงานกับการเดินทางดีนะ ต้องเดินทางบ่อยๆถึงจะได้เงิน นะจ๊ะ หรือว่าการทำงานเงินมาจากการทำงานต้องมุ่งมั่น ต้องมีความมานะอดทน แล้วก็ความพยายามของคุณดูจะสำเร็จผล ถ้าคุณมุ่งมั่นในการที่จะต่อสู้ไปข้างหน้า มีเรื่องที่จะต้องเสียใจบางสิ่งบางอย่าง ในการทำงานให้ดูดีๆว่าการดูให้รอบคอบ ดูให้รอบคอบ เอกสารหรือสัญญาใดๆที่คุณเซ็นนั้นจะอาจจะมีการเสียเปรียบได้ เพราะฉะนั้นคุณต้องดีๆ มองดีๆในเรื่องของการเซ็นสัญญาหรือเอกสารใดๆ หรือการทำงานที่ผิดพลาดเพราะรีบทำเกินไปนะ รอบคอบนิดนึงนะจ๊ะ อืม ในความรักความสัมพันธ์ค่ะ มีความรู้สึกถึงอารมณ์ที่เราเป็นฝ่ายให้ แต่ไม่ได้เป็นฝ่ายรับ มีคนเก่าๆกลับมาไหม หรือว่ารักยังวนเวียน ความคิดยังวนเวียน ความทุกข์ยังวนเวียน ความคิดมาก ความเสียใจประดังประเดเข้ามาในความรู้สึกของคุณนะ คุณรู้สึกว่าเสียใจเสียดายกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง เออ เสียใจเสียดาย แต่ว่าช่วงนี้อารมณ์พลิกๆหน่อย อารมณ์ขึ้นๆลงๆ เหมือนอารมณ์คุณไม่ค่อยคงที่นะ คุณอาจจะไปเจอกับสถานการณ์ของคนรอบข้างที่เขาอารมณ์ขึ้นลงลงใส่คุณก็เป็นไปได้ เจ้านายมาตวาดระแวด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 เลยอันเนี้ยประมาณนั้นเขาอารมณ์ไม่ค่อยดีใจเย็นๆกับเขาหน่อยนะคะ คนรอบข้างส่วนใหญ่จะนำพาพลังงานซึ่งไม่ดี toxic ปัญหาความหงุดหงิดมาลงมาใส่คุณน่ะเออประมาณนั้น ความรักยังคงคิดถึงคนรักเก่าๆหรือยังคงคิดถึงเรื่องราวเก่าๆยังอยากมีความสัมพันธ์ที่ ที่เป็น เป็นความรู้สึกถึงอารมณ์เก่าๆ การหวนคำนึงคิดถึงสิ่งเก่าๆอืม มีเด็กเข้ามาชอบด้วย ขออภัย <coughs> ขออภัยค่ะ มีเด็กเข้ามาหยิบยื่นไมตรีหรือคุณอาจจะไปหยิบยื่นความสัมพันธ์ให้กับใครสักคนที่คุณรู้สึกว่ารักและผูกพันกับเขา แต่คุณมีเก้าถ้วยเลยเก้าถ้วยรักตัวเองเป็นอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง และอาจจะมีรักซ้อนด้วยแหละ รักซ้อนเนี่ยความเสียใจข้างในไม่มีคนได้รับรู้ว่าคุณเก็บซ่อนอะไรไว้ แต่คุณรู้สึกเสียใจและคิดมากกับความรักความสัมพันธ์นี้ ดูแล้วความสัมพันธ์ที่มันยากลำบากเพราะเรามีความแตกต่างกันระหว่างสถานะ หรือว่าต่างชาติต่างภาษาและระยะทางก็ได้นะคะ ความรักของคุณส่วนใหญ่จะไม่ค่อยสมหวัง สิ่งที่คุณคิดก็อาจจะเป็นจริงก็ได้ แต่อย่าเซนซิทีฟมากเกินไป เพราะการที่คุณเซนซิทีฟในความรักหรือความคาดหวังมากเกินไปนำมาซึ่งความทุกข์กายทุกข์ใจให้กับคุณอย่างมาก และไม่มีความเริมเรือนรงด้วย อืม อ่า <coughs> ความรักบางสิ่งบางอย่างคุณต้องเอาเก็บไว้ในใจค่ะ สามารถไม่สามารถจะบอกใครได้ หรือในบางคนอาจจะไปรักคนมีเจ้าของรักลับๆอืมไปแอบรักแอบชอบ ไปแอบกิ๊กกับใครเขาแล้วมันก็ทำให้คุณต้องคิดมากและเจ็บปวด ความรักซ้อนค่ะ ความรักซ้อนนี้นำมาซึ่งคนเก่าๆค่ะ คนเก่าๆอาจจะเป็นพี่ที่ทำงาน เป็นเพื่อนร่วมงานคนเก่าๆหรืออะไรเก่าๆกำลังจะหวนย้อนกลับคืนมา สิ่งเก่าๆสิ่งสิ่งของความคิดก็ได้ความคิดเก่าๆความคิดที่ทำให้คุณต้องเสียใจ <coughs> ความคิดที่คุณรู้สึกว่าเราทำอะไรทุกอย่างเพื่อเขา เราแคร์เขามาก เราดีกับเขามาก เราทุ่มเทกับเขามาก แต่สิ่งที่เราได้รับกลับคืนมานั้นมันไม่ใช่ และเรามองความสัมพันธ์นี้ว่าเราเองอาจจะมีคู่แข่ง หรือความรักที่ต่างคนต่างคิดไปคนละทิศคนละทาง ในคนที่ห่างๆกันไปแล้วอาจจะต่างคนต่างเดินกับสองกรณีของคนเก่าๆจะกลับคืนมา จริงๆคุณอะเป็นคนที่มีช้อยเยอะนะตัวเลือกเยอะช้อยเยอะด้วยแหละ แล้วก็มันมันมีความรู้สึกคุณเป็นคนค่อนข้างจะเอาแต่ความต้องการของตัวเองเป็นหลักเหมือนกันบางทีพอเราต้องการแบบนี้แต่คนที่เขาให้เขาให้เราไม่ได้ก็นำมาซึ่งความทุกข์กายทุกข์ใจของคุณเองบางทีทุกข์มาจากใจของคุณค่ะมาจากความรู้สึกทุกข์มาจากความคิด มาจากจินตนาการของคุณล้วนๆบางทีคุณก็จินตนาการเยอะเกินไปหรือใครคนนั้นที่คุณไปรักเขาเนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะใส่อารมณ์กับคุณคือดูเขาหงุดหงิดนะดูเขาอารมณ์ไม่คงที่ดูแล้วเป็นคนเอาแต่ใจเอาใจยากอืม อารมณ์นั้นน้ำกรกฎมีนพิจิก ขอดูสองเหรียญของคุณหน่อยสองเหรียญของคุณคืออะไร การต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาดกับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเรื่องเก่าๆการที่ต้องทนกับสภาวะความเป็นอยู่การต้องทนกับความเจ็บปวดมีใครเดินจากคุณไปไหมใครเทใคร มีการเลิกราหย่าร้างการเดินจากไประวังความเจ็บป่วยของอาจจะได้รับข่าวกับคนที่เป็นญาติพี่น้องอาจจะมีการสูญเสียจากเป็นหรือจากตายก็ได้ในความรักความสัมพันธ์คุณก็พยายามจะคิดนั่นแหละว่าในความรักเนี่ยเราเราเดินออกมาเราก็ไม่ได้เป็นสุขถึงถึงห่างกันแล้วเราก็ไม่ได้ใจเป็นสุขความคิดของเรายังทำร้ายเราอยู่นั่นแหละ นะจ๊ะในบางคนเดียวกับสิงห์ พิจิกกรกฎ นะน้ำกรกฎมีนพิจิก ความรักนี้มีอุปสรรคและมีปัญหาค่ะมีบุคคลที่สามเขาดึงบุคคลที่สามเข้ามาหรือว่าจริงๆแล้วเขามีบุคคลที่สามอยู่แล้วแล้วคุณเข้าไปเป็นบุคคลที่สามเขาก็ก็ได้ นะคะก็เป็นมีความเป็นไปได้ในส่วนนั้น ถามว่าความรักนี้มันมีปัญหาแน่นอนมันมีปัญหามีอุปสรรคมันไม่ คือรักที่มันไม่สามารถจะไปในทิศทางเดียวกันได้แล้วแหละต่างคนต่างเดินไหมต่างคนต่างมีความคิดเป็นของตัวเองไหมหรือในความรักที่เราต้องการแล้วเขาให้ไม่ได้ บางคนเดินจากกันไปแล้วไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาหรอคะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะ control ไปไหม ในความรักความสัมพันธ์ที่คุณ control อ่ะคุณอาจจะทำงานในองค์กรใหญ่ๆหรืออีโก้เยอะทิฏฐิในใจสูงมากแล้วก็อยากได้นู่นอยากได้นั่นอยากได้นี่อยากได้จากคนรักแต่คุณไม่เป็นผู้ให้หรือเปล่าน้ำรักที่ผิดที่ผิดทางผิดเวลาผิดศีลธรรมหรือเปล่าคุณควรตัดหรือคุณควรอยู่ตรงนี้ใจคุณรู้ดีกับ กับสถานการณ์ค่ะ เพราะฉะนั้นคุณควรรู้ว่าบางทีการเดินออกไปแล้วเนี่ย มันมันมันห่างกันไปก็จริงแต่ว่าความรู้สึกมันไม่ได้ห่างบางคนเดินสวนกันอยู่ที่ทำงานเป็นเจ้านายกับลูกน้องบางคนเป็นเพื่อนเก่าคนรักเก่าๆเพื่อนร่วมเรียนเพื่อนร่วมสถาบันเพื่อนร่วมรุ่นเพื่อนจาก คุณกำลังกลับไปเจอคนรักเก่าๆหรือความสัมพันธ์เก่าๆอยู่หรือเปล่า มันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องตัดสินใจค่ะ การตัดสินใจคุณของคุณนั้นน่ะ ว่าคุณจะควรจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ในความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ ดูเขานิ่งๆ คนที่คุณ คนที่คุณคบด้วยเขาอาจจะมีหน้าที่การงานที่ดีเป็นทหารตำรวจราชการก็ได้ หรือคุณเองเป็นก็ได้นะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีหน้ามีตาทางสังคม เพราะฉะนั้นการทำอะไรนั้นมันยากยิ่ง การที่เขาจะ take action หรือทำอะไรยากมากนะ นี่คือพลังงานของคุณน้ำกรกฎมีนพิจิก ไปดูคนที่คุณรักกัน ไปดูคนที่คุณรักค่ะ คนที่คุณรัก เขารู้สึกยังไง อ่า เดี๋ยวเขาเป็นยังไงบ้างตอนนี้ บางคนห่างกันไปแล้วนะ บางคนอาจจะเกิดการทะเลาะกันแล้วห่างกันออกไป แต่ในใจยังวนเวียนยังคิด ยังคิดยังทุกข์ยังทรมานอยู่ตรงนั้น เขาเป็นอย่างไรบ้างชีวิตเขาคะ คนที่คุณรัก เดียมเพชรว้าว หน้าที่การงานดีฐานะดีค่ะ ไม่เป็นหนึ่งไม่เป็นสองรองใคร คุณต้องเกรงใจเขานะ คนคนนี้หรือคนคนนี้อาจจะมีคู่อยู่แล้ว เป็นแม่ไม้พ่อไม้ก็ได้ การงานเขาไอ้นี่มากฐานะเขาดีทางสังคมทีเดียว เขาขยันทำงานนะคนคนนี้จิตใจดีเป็นผู้เป็นเพศแม่เลยทีเดียว ถ้าไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับใครระวังการก่อกำเนิดแห่งการตั้งครรภ์ ถ้าคุณไม่ไปทำใครท้องใครก็มาทำคุณท้องนั่นแหละ โอเคไหม คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างจะเข้าอกเข้าใจผู้อื่นได้ดีนะ เข้าใจคนเราเขาเขาเข้าใจคนรอบข้างได้ดี แต่เหนื่อยกับความรักความสัมพันธ์ค่ะ ความสัมพันธ์นี้มีความเหนื่อยล้า มีความรู้สึกว่าอยากจะวางมันลง อยากจะตัดใจ อยากจะเดินออกไป ก็ยากยิ่ง ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาชีวิตเขาไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ เขาคิดมาดีแล้ว เขาไตร่ตรอง เขาคิด เขาทบทวน เขาคิดว่าการที่ไปโฟกัสกับงานจะคงเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับความสัมพันธ์ โฟกัสในเรื่องที่เป็นปัจจุบัน ไม่ใช่อดีต เขาคิดถึงคุณอยู่ Six of Cups ค่ะ เขาอยากกลับมา ถ้าคุณเปิดโอกาส เขาบอกเขารักคุณค่ะ แต่เขาไม่ทำอะไร บางคนตั้งกำแพงสูง บางคนสืบส่องอยู่ หรือบางคนอะไรอะเขาเรียกว่าจากกันทั้งน้ำตา รักกันแทบตาย แต่อยู่ด้วยกันไม่ได้ เพราะเหตุผลคุณก็รู้ ความบางทีความรักมันอาจจะ ถ้าเรารักคนมีเจ้าของ ความรักคือมันไม่สามไม่ต้องครอบครองก็ได้ ไม่ต้องครอบครองก็ได้ ในบางคนนะ อืม The Tower มันจบแล้วจริงๆด้วย คุณอาจจะมาเจอกันเพราะบุญพาวาสนาส่งค่ะ เขาเองเขาก็เบื่อกับความรักความสัมพันธ์แบบนี้ มองทิศทางของความสัมพันธ์ไม่ได้ รักกันก็เอาไว้ในใจ รักกันก็ต้องมีอุปสรรคและมีปัญหา มีความรักขวางกั้น มีบุคคลที่สาม บุคคลที่สี่ในความสัมพันธ์ คุณเขาอาจจะมีเข้าของแล้ว หรือต่างคนต่างมีเจ้าของแล้ว อืม มันยากนะ มันยากที่จะเดินไปนะ คุณก็รู้นี่ เขาก็รู้นี่ แต่ถ้าคุณยังฝืนเดินไป ความเจ็บรออยู่ข้างหน้านะจ๊ะ อืม อ่ะ ใน สิบหกถึงสามสิบเอ็ด นี้ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะไปในทิศทางใด สิบหกถึงสามสิบ กันยา ความรักความสัมพันธ์นี้จะเป็นเช่นไร ไปเรื่อยๆ ไม่มีทิศไม่มีทางค่ะ ไม่มีสถานะค่ะ บางคนไปบวชแล้วไปถือศีลไปกินเจปีกวิเวกอยู่ตัวคนเดียวคิดมากคิดมายคุณอาจจะดีลกับกัน คุณอยากได้ความมั่นคงในความรัก คุณไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเหรอหรือรักนี้ไม่ถูกที่คะผิดศีลธรรมหรือเปล่า ผิดศีลธรรมไหม ใครคุณได้ข่าวจากใครสักคนที่เป็นคนเก่าๆหรือความรักที่มันมันไม่ถูกอ่ะ คุณจะเกิดการคิดมากในความรักความสัมพันธ์นี้ บางคนไปวิงวอนขอพรให้ใครคนหนึ่งได้กลับมาได้มาทักมาทาย แต่คุณก็ไม่แน่ใจถึงความสัมพันธ์คุณคิดเยอะคิดมาก บางคนร้องไห้ บางคนทุกข์ทรมาน บางคนยังวนเวียนอยู่กับเรื่องเดิมๆ ปัญหาที่ไม่สามารถจัดการได้ ปัญหานี้คุณต้องแก้ที่ต้นเหตุ ถ้าคุณหาปลายเหตุมาแก้ของปัญหานั้นไม่ได้ หรือในบางคนก็รู้ว่าความรักนี้มันไม่สามารถที่จะไปได้ด้วยกันทั้งคู่ เป็นความรักที่ไม่ดีแต่อยากมีกันไว้ อารมณ์นั้นคุณอาจจะดีลกับกัน พฤษภ ดิน อ่ะ เขาคิดยังไงกับคุณคะ คนที่คุณรักเขาคิดยังไงกับคุณ นะตอนนี้คนที่คุณรักเขาคิดยังไงกับคุณคะ Justice คุณอาจจะคุยกับทหารตำรวจราชการหรือคนที่รักษากฎหมายหรือเป็นราชการ หากเขาตกลงร่วมกันแล้วถอยกันออกไปค่ะ ใครเทใครไม่รู้ล่ะ แต่คุณนะอยากไปไหม เขาก็ไม่ได้อยากไปในความรักความสัมพันธ์นี้ แต่มันเป็นการจำยอม อยู่ในสภาวะจำยอมจำใจที่จากเจ้า เพราะว่าสถานะไม่มีค่ะ ถึงเราจะคบถึงเราจะคุยกัน ถึงเราจะมีความสัมพันธ์กัน หรือเราจะมีปฏิสัมพันธ์กัน แต่มันก็ไม่ทำให้ความรักนี้แจ่มชัด ขึ้นมาได้ รักที่ไม่เท่าเทียมค่ะ อยู่กันไปก็ไม่ได้มีความสุขในความรักครั้งนี้ มีคนที่ให้ ที่ไม่เท่าเทียม Nine of Cups มีคนอยากเดินกลับมาหาคุณอ่ะ เขาอยากเดินกลับมาหาคุณค่ะ แต่การกลับมานั้นเนี่ย แต่เขาก็ยังไม่ได้เลือกนะ การกลับมานั้นเขาอาจจะอยากได้ความรักแบบไหนไม่รู้ เหมือนคนคนนี้ต้องการโหยหาความรักพวกขาดความอบอุ่นไหม บางทีเขาก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรในความรักความสัมพันธ์นี้นะ เขาอาจจะเจ้าชู้หรือคุณเจ้าชู้ก็ไม่รู้แหละ มันมีความผูกพันมีเยื่อใยอยู่ตรงนี้ค่ะ The Sun ต่างคนต่างยังเติมเต็มและมีความสุขกันได้ คุณอาจจะดีลกับคนที่ไปไหนมี มีคนไหว้นับหน้าถือตามาก หรือในทะคุณอาจจะดีลกับคนที่เขามีการงานที่ดีหรือคุณเป็นก็ได้ ไปไหนใครรู้จัก ไปไหนรู้จักกันทั้งหมู่บ้านทั้งอำเภอทั้งจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยากที่จะไปไหนได้เนาะอืม เขาอยากกลับมา เขารักคุณ Two of Cups Love Love เขาบอกเขารักคุณ อ่า เรารักกัน เรารักกัน แต่เราเลือกกันไม่ได้ เรารักกัน แต่เราพัฒนาความสัมพันธ์ไม่ได้ เรารักกัน แต่เราอยู่กันบ่ได้บ่ได้บ่ได้ คุณอาจจะดิวกับตุลค่ะ เขาจะ take action อะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหมคะ เจ็ดถ้วย โอ้ย เลือกไม่ได้รักนี้มีแต่ความเพ้อฝัน ใครไปขายฝันซึ่งกันและกัน รักคุณคุณก็รู้เขาก็รู้ อย่าอยู่ในความฝันค่ะ อยู่ในความเป็นจริง ว่าความเป็นจริงเราสองคนนั้น ไม่สามารถรักกันได้ ศีลธรรมค่ะ ไพ่ของศีลธรรม ไพ่ของความเป็นเพื่อน อาจเป็นเพื่อนกันก็ได้ เป็นความรักที่มันไม่ได้ มันไม่ถูกไม่ต้องไม่ควร ตัดใจซะ เขาจะ take action ไหมเหรอ เจ็ดดาบ เขาแทงข้างหลังคุณไหม เขาทำอะไรลับหลังคุณ หรือคุณทำอะไรลับหลังเขา ไพ่ของไพ่ของความวนเวียน ไพ่ของ The Star ไพ่ของการตัดใจค่ะ ตัดใจจากใครคนหนึ่งที่ไม่ได้พูดความจริง รักครั้งนี้มีคนโกหก มีคนพูดปด มีคนพูดไม่หมด มีคนพูดไม่จริง มีคนทำอะไรลับหลังแทงข้างหลัง อืม เขาจะ take action ไหม อืม ตัดใจค่ะ ไม่ ไม่ เขาจะตัดใจ สิ่งที่เขาจะทำคือ เขากำลังจะทำให้สิ่งที่ผิด สมมติว่าคุณไปดีลกับคนนี้ก็มีครอบครัว เขาจะทำในสิ่งที่ผิดกลายเป็นสิ่งที่ถูกต้อง คือเขาก็จะไม่ยุ่งกับคุณแล้ว เขาจะตัดคุณออกจากชีวิต เขาไม่อยากทำอะไรลับหลังคนของเขา แล้วเขาก็จะเริ่มต้นใหม่ เขาก็เจ็บปวดเหมือนกันกับความรักนี้ แต่มันทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้ สิ่งที่เขาจะบอกคือมันมาทำอะไรไม่ได้รักนะ แต่มันทำอะไรไม่ได้ เลือกไม่ได้ เลือกไม่ได้ พัฒนาไม่ได้ อยู่กันบ่ได้ อารมณ์นั้น ถ้าเขาฝากบอกได้ เขาจะฝากบอกอะไรกับคุณคะ ถ้าเขาฝากบอกได้ เขาจะฝากบอกอะไรกับคุณ The Fool ค่ะ การเริ่มต้นใหม่ค่ะ การเริ่มต้นใหม่ เขาไม่อยู่แล้วตรงนี้ เดินออกไป ใช่ รักตัวเอง ใช่ ความรักที่มีปัญหาและอุปสรรคแน่นอน มีคนในความสัมพันธ์เยอะ เขาบอกว่าสิ่งที่เขาจะทำคือเขาเดินจากไปนะ เขาเดินจากไป เพราะว่าเขาบอกเราเขากลัวคนเขาอาจเขาเขาไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าได้นะ เขาอาจจะกลัวคนของเขารู้ค่ะ รู้ว่าเราคบกัน รู้ว่าเราแอบกิ๊กกัน คนของเขา เขาเลือกคนของเขาค่ะ ถ้าเขาเลือกได้ เขาจะกลับไปเลือกคนของเขา เขาจะกลับไปเลือก เขาจะกลับไปเลือกอยู่กับปัจจุบัน ถ้าเขามีปัจจุบัน คนข้างกาย เขาไม่เลือกคุณ เพราะว่าในความรักความสัมพันธ์เนี้ยเหมือนมัน มันพัฒนาไม่ได้จริงๆนะ เขากลับไปรักตัวเอง เขากลับไปทำสิ่งที่ถูกต้องกับตัวเขาเอง เพราะว่าคนของเขาอาจจะจับได้ก็ได้ว่าเขามากิ๊กกับคนอื่น อืม ประมาณนั้น เขารอคอยเรื่องมันเงียบก่อนมั้ง <laughs> อ่ะ แล้วคุณล่ะ คิดยังไงกับเขา คุณคิดยังไงกับเขาคะน้ำกรกฎมีนพิจิก คุณคิดยังไงกับเขา ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาค่ะ คิดมากคิดมายคิดเซนซิทีฟคิดหวั่นไหวมากคุณหวั่นไหวคุณคิดมากคุณนอยคุณไม่มีความสุขในทิศทางที่คุณอยู่เลย คุณอยากเริ่มต้นกับการทำงานค่ะคุณกำลังจะเอาจิตเอาใจดึงจิตใจทั้งหมดไปทำงานไม่อยากอยู่ตรงนี้อีกแล้ว The Lover มันมีรักแล้วมันมีทุกข์มันมีรักที่เลือกไม่ได้มันเป็นเรารักกันแต่เราไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้ ไม่อยากอยู่ตรงนี้อีกแล้วค่ะเขาบอกว่าคุณบอกว่าคุณขี้เกียจวิ่งตามใครขี้เกียจวิ่งตามความรัก ขี้เกียจอยู่ตรงนี้อีกแล้ว เหนื่อยเอารักนี้ไว้ในใจทำอะไรบ่ได้เลย นะ อืม ในบางคนอาจจะมีการวางแผนถึงอนาคตร่วมกันการแต่งงานชีวิตครอบครัวหรือรักกันไปยาวๆแต่มันยาวไม่ได้นะสิมันมีอะไรมากั้นขวางไว้คุณรู้เขารู้ The Hermit ค่ะคุณกำลังคิดจะทำจะหาทางออกให้กับความสัมพันธ์นี้ค่ะคุณกำลังหาทางออกที่คุณเงียบๆนิ่งๆเฉยๆไม่ใช่คุณไม่คิดนะคุณก็อยากมีความรักครั้งนี้ไว้แหละแต่มันไปได้ยากนะมันไปได้ยากคุณยังมี passion มีคนแทงข้างหลังกันจริงๆมีคน หรือหรือคุณอาจจะ ถ้าคุณไปเริ่มความสัมพันธ์นี้กับใคร จะมีคนเอาคุณไปพูดจะมีเอาคุณไปนินทาเรื่องราวจะถูกเปิดเผยหรือเปล่า พยายามโฟกัสกับงานกับเงินกับชีวิตและครอบครัวคุณมีครอบครัวมีลูกสองคน อืม เจ็ดถ้วยเลือกไม่ได้ ความรักของคุณที่คุณมองเห็นกับคนคนใหม่นั้นเป็นความรักที่คุณวาดวิมานในอากาศค่ะเป็นความรักที่ไม่มีอยู่จริงมันแค่วิมานถ้าคุณเองก็โฟกัสกับครอบครัวโฟกัสกับ สิ่งที่คุณมีอยู่คุณต้องตัดถึงเวลาต้องตัด ถึงเวลาต้องเบรกพักถึงเวลาต้องหยุดแล้ว ความสัมพันธ์นี้ไม่มีทิศทางใดที่จะไปได้ สิ่งที่คุณทำได้คือกลับไปอยู่กับครอบครัวค่ะน้ำโอเคไหม <coughs> ถ้าคุณมีครอบครัวแล้วสลับไพ่สลับกันได้ <coughs> อ่ะ ขอดูไพ่แนะนำในความสัมพันธ์นี้หน่อย ไพ่แนะนำค่ะ ความรักความสัมพันธ์นี้ อ่าอาจารย์มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์อาจารย์เปิดตะกรุดจองตะกรุดช้างผสมโขงนะคะนี่สุดยอดแห่งตะกรุดเมตตามหานิยมเมตตามหาเสน่ห์บางคนถ้ามีรักเก่าๆถ้าเขาจากไปอาจจะมีการย้อนคืนกลับมาได้แล้วก็ตะกรุดนี้บางคนได้โชคได้ลาภได้เงินได้ทองหรือบางคนค้าขายดีมากได้ตะกรุดไปตะกรุดลงลงยันนะร่ำไรนะคิดถึงนะเกี่ยวชู้ยันนะคำนึงหาปลุกเสกพุทธาภิเษกเรียบร้อยแล้วถ้าใครอยากได้สั่งจองสายมูไม่ควรพลาดนะดูอาจารย์แขวนไว้จะแขวนเป็นสร้อยคอก็ได้จะแขวนเป็นข้อมือก็ได้นะคะลองถ้าใครสนใจสายมูนะจริงมี ถ้าได้ตะกรุดไปมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแต่ต้องดูด้วยนะว่าคุณทำในสิ่งที่ถูกต้องไหมถ้าคุณทำบุญทำถ้าทำบุญเยอะๆยิ่งส่งเสริมให้ดวงได้ดีแต่ถ้าคุณเอาไปใช้ในทางที่ผิดก็อาจจะไม่ได้ผลสักเท่าไหร่อันนี้ดูด้วยนะอ่ะขอให้แนะนำให้กับความรักของคุณค่ะนะ เว้นระยะห่างค่ะในความรักความสัมพันธ์นี้ห่างกันสักพักหนึ่งให้ไปไต่ตองก่อนว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันควรจะไปในทิศทางใดควรจะหาทางออกควรจะห่างกันก่อนที่จะที่จะตัดสินใจว่าควรจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้นะคะ อะไรที่เป็นปัญหาเพราะฉะนั้นคุณแก้ตรงปัญหาที่มันเป็นซะ ถ้าคุณแก้ปัญหาได้เอาใหม่ หนึ่งคือคุณกลับไปเริ่มต้นกับชีวิตใหม่กับครอบครัวสองคือกลับไปสตาร์ทกับคนเก่านั้นแต่ถามว่าสามคนเปลี่ยนเปลี่ยนเบนเส้นทางค่ะเปลี่ยนทาง ที่ที่คุณเดินเป็นที่ที่ผิด ถ้าคุณมีเจ้าของหรือคุณไปเดียวกับคนมีเจ้าของที่ที่คุณกำลังเดินไปนั้นมันเป็นทางที่ผิดเปลี่ยนเส้นทางการเดินซะทำในสิ่งที่ถูกต้องทำในสิ่งที่เป็นจริงทำในสิ่งที่คุณต้องทำทำในสิ่งที่ถูกเปลี่ยนเส้นทางซะถ้าคิดผิดอยู่ แก้ทีละเรื่องถ้าปัญหามันถาโถมเข้ามาอะไรก็แล้วแต่แก้ไปทีละเปาะแล้วแก้ที่ต้นตอของปัญหาปัญหาถ้าไม่แก้มันก็ยังคงเป็นปัญหาคุณต้องแก้ที่ต้นตอของปัญหานั้นๆโอเคไหม ปาฏิหาริย์ รักนี้ไม่มีปาฏิหาริย์หรอกค่ะ ถามว่ารักนี้มีปาฏิหาริย์ไหมถ้าคุณมีบุญมีกรรมร่วมกันมันยังสร้างปาฏิหาริย์ได้ก็คือหมายถึงกรรมของคุณยังไม่หมดต่อกันนะคะมาเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญควรจะเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางในความสัมพันธ์ควรจะหาความหวังใหม่ๆกับสิ่งที่เป็นอยู่จริง รักษาสิ่งที่คุณมีไว้ถ้าคุณมีครอบครัวรักษาครอบครัวไว้ก่อนที่สถาบันครอบครัวของคุณจะล่มสลายหรือคนข้างกายคุณจะหนีไปหรือเขาจะรับรู้ อ่าอย่าพะวงอย่าไปคิดถึงเรื่องของ ความต้องการ คนเราเนี่ยความปรารถนาและความต้องการเนี่ยน่ากลัวมากนะจิตใจของคนเรานี่น่ากลัวมากๆเพราะฉะนั้นคุณต้องอยู่ในในทางที่มันถูกต้องรู้ถึงเหตุและผลในการกระทำของตัวเองด้วยทำอะไรให้ใช้สติไว้ระบายถ้ามันเครียดหาที่ระบายใช้เหตุผลเยอะๆ ปิดหูปิดตาถ้ารู้ว่าอะไรทำให้คุณต้องต้องทุกข์เปลี่ยนเกมได้แล้วตอนนี้เกมนี้จบลงแล้วหรือเปล่าเกมนี้ควรจะเปลี่ยนคนเล่นได้แล้วถ้าคุณเข้าไปอยู่ในเกมของใครเกมชีวิต ไม่สนุกเกมรักไม่สนุก นะคะคุณจะนำมันจะนำมาซึ่งความวุ่นวายใจวุ่นวายทั้งงานทั้งการทั้งจิตใจทั้งผู้คนเพราะฉะนั้นควรเลือกเดินค่ะว่าคุณจะไปในทิศทางใดในความสัมพันธ์คนเราถ้าเรารู้จักที่จะมีเหตุและผล ว่าควรอะไรควรอะไรไม่ควรอะไรที่ ที่มันที่มันจะทำให้คุณทุกข์ปิดหูปิดตาอืมบางสิ่งบางอย่างอยู่ในครรลองที่ถูกต้องนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ